สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ShortBook Podcast พื้นที่สำหรับคนที่อยากเก่งขึ้นวันละนิด วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนังสือที่เรียบง่าย แต่ส่งพลัง จนกลายเป็น bestseller ทั่วโลก และเปลี่ยนความคิดคนมาแล้วนับล้าน นั่นก็คือ The Courage to be Disliked หรือในชื่อไทยว่า กล้าที่จะถูกเกลียด หนังสือเล่มนี้เขียนโดยอิชิโร่ คิชิมิ และฟูมิตาเกะ โคกะ เนื้อหาทั้งหมดเล่าในรูปแบบบทสนทนา ระหว่างชายหนุ่มผู้สับสน กับนักปรัชญาผู้เข้าใจชีวิต สิ่งที่หนังสือพยายามจะบอกเราไม่ใช่แค่เลิกแคร์ แต่มากกว่านั้นคือการปลดล็อกจิตใจจากกรงที่เราสร้างขึ้นเอง และกล้าที่จะใช้ชีวิตตามแบบของตัวเอง ประเด็นสำคัญจากหนังสือ หนึ่ง. อดีตไม่ได้กำหนดอนาคตคุณ หลายคนคิดว่า เพราะเรามีอดีตแบบนั้นเราเลยล้มเหลว แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่า เราไม่ได้ทุกข์เพราะอดีต แต่เพราะเราเลือกจะยึดติดกับมันต่างหาก แนวคิดนี้มาจากจิตวิทยาแบบแอดเลเรียน ที่เชื่อว่า มนุษย์เปลี่ยนได้เสมอ ถ้ากล้าเลือกที่จะเปลี่ยน สอง. ปัญหาทั้งหมดในชีวิตคือปัญหาความสัมพันธ์ ลองคิดดู คุณเครียดเพราะคนอื่นไม่เข้าใจ คุณเศร้าเพราะรู้สึกไม่มีใครรัก คุณโกรธเพราะโดนตำหนิ คุณไม่กล้าเพราะกลัวคำพูดคนอื่น ปัญหาเหล่านี้ล้วนเกี่ยวกับคนอื่น ไม่ใช่ตัวคุณจริง ๆ สาม. หน้าที่ของคุณไม่ใช่ทำให้ทุกคนพอใจ นักปรัชญาในเรื่องพูดไว้ว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่อิสระ คุณต้องแยกหน้าที่ให้เป็น หน้าที่ของฉันคือใช้ชีวิตให้ดี แต่หน้าที่ของเขาคือจะชอบฉันหรือไม่ ไม่เกี่ยวกับฉันเลย ยิ่งคุณพยายามให้ทุกคนพอใจ คุณจะยิ่งทุกข์และยิ่งไม่ใช่ตัวของคุณเอง สี่. ความสุขไม่ใช่การได้รับการยอมรับ แต่คือการรู้สึกมีคุณค่าด้วยตัวเอง เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อรู้สึกว่า ฉันมีค่าแม้ไม่มีใครยอมรับ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเราลงมือทำอะไรบางอย่าง ที่เชื่อมโยงกับคนอื่น และมีความหมายกับเรา ห้า. จงกล้าที่จะไม่เป็นที่รัก เพื่อจะได้ใช้ชีวิตที่คุณรัก คุณไม่สามารถมีอิสระและต้องการการยอมรับจากทุกคนไปพร้อมกันได้ สรุปส่งท้าย หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนดื้อรั้น แต่สอนให้คุณกล้าพอที่จะเลิกวิ่งตามความคาดหวัง หยุดมองคนอื่นเป็นเครื่องวัดคุณค่า และใช้ชีวิตของคุณอย่างแท้จริง ถ้าคุณอยากเริ่มมีความสุขในแบบของตัวเอง จงกล้าที่จะถูกเกลียด เพื่อแลกกับอิสรภาพทางใจ ขอบคุณที่รับฟัง ShortBook Podcast หากคุณชอบตอนนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม และถ้าคุณรู้จักใครที่ยังติดอยู่กับคำพูดของคนอื่น ส่งคลิปนี้ให้เขาเลยครับ แล้วพบกันในตอนต่อไป เราจะสรุปหนังสือดีๆ ที่เปลี่ยนชีวิตคุณในเวลาไม่กี่นาที เพราะคนที่อ่านคือคนที่ไม่หยุดเติบโต สวัสดีครับ